ตอนที่ 33 ทางลัด ผมคิดอยู่นานว่าจะเขียนเรื่องนี้ดีหรือไม่ เพราะผมเข้าใจและทราบเป็นอย่างดีว่า ผู้คนส่วนมากไม่ชอบและไม่เชื่อในธุรกิจเครือข่าย หากผมพูดเรื่องธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่แรก คนอ่านอาจจะต่อต้านทั้งผู้เขียนและหนังสือ และจะทำให้เข้าใจเจตนาของหนังสือเล่มนี้ผิดไปทั้งเล่ม ผมจึงอยากชี้แจงก่อนที่คุณจะอ่านบทนี้ และเข้าใจเนื้อหาหนังสือทั้งเล่มผิดไป ในบทนี้ผมอยากนำเสนอแนวทางและผลลัพธ์ของผม ซึ่งใช้ธุรกิจเครือข่ายในการสร้างรายได้แบบ passive income ขึ้นมาเป็นอย่างแรก และค่อยต่อยอดเป็นอย่างอื่นต่อไป โดยที่รายได้จากธุรกิจเครือข่ายก็ยังคงได้อยู่ เพราะหากไม่กล่าวถึง หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วที่ผมแนะนำมาทั้งหมด สรุปแล้วผู้เขียนทำอะไร และประสบความสำเร็จจริงไหม หรือไปจำจากใครมาเขียน และที่สำคัญผมไม่ต้องการทำให้สงสัย หรือปกปิดด้วยว่าตกลงผมทำอาชีพอะไร หากวันนี้คุณมีความพร้อมด้านการเงิน หรือความสามารถในการเริ่มทำรายได้แบบ passive income ทางอื่นได้ คุณก็สามารถเริ่มได้เลย ไม่จำเป็นต้องทำธุรกิจเครือข่ายก็ได้ เพราะผมก็ไม่ต้องการเชิญชวนใครที่อ่านหนังสือเล่มนี้ ให้มาทำธุรกิจกับผมทั้งสิ้น เพราะในวันที่คุณประสบความสำเร็จในการสร้างรายได้แบบ passive income ไม่ว่าช่องทางใด คุณก็จะได้รับ financial freedom และมีวิถีชีวิตเหมือนผม หรือมากกว่าที่ผมได้ ผมเองก็เคยมองธุรกิจเครือข่ายในแง่ลบมาตลอด 2-3 ปี หลังจากได้ยินเรื่องราวของธุรกิจนี้ในครั้งแรก แต่ผมก็พบว่ามันก็คงไม่ได้ช่วยให้ผมมีรายได้มากขึ้นเลยจากการมองธุรกิจนี้ในแง่ลบ ผมจึงเปลี่ยนมาพยายามศึกษาและมองด้วยความเป็นกลาง ผมจึงพบว่าธุรกิจเครือข่ายก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีคุณคงเคยได้ฟังมาเยอะแล้ว อยู่ที่จะเชื่อหรือไม่ แต่ข้อเสียก็มีเยอะเช่น 1. มีหลายบริษัทกว่า 80% ที่เปิดแล้วไม่ได้มาตรฐานทั้งสินค้า ระบบการจัดการทั้งของบริษัทและนักธุรกิจ อาจมีรายได้จริง แต่ยังคงเป็นรายได้แบบ Active Income ดังนั้นปัจจัยที่สำคัญในตอนเริ่มธุรกิจ ก็คือให้เลือกบริษัทที่มีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับทั้งสินค้าและระบบการจัดการ 2. มักจะมีคนที่เคยทำธุรกิจเครือข่ายและเลิกไปแล้วพูดว่าทำแล้วไม่ได้เงินเสียเวลา แถมยังเสียเพื่อนอีก อันนี้เรื่องจริงครับ ผมขอยืนยัน แต่หากมองในโลกความเป็นจริง ผมเชื่อว่าธุรกิจส่วนตัวก็มีคนที่เจ๊ง นักลงทุนหลายคนก็สูญเสียเงินจนหมดเนื้อหมดตัว ดังนั้นก่อนจะลงมือทำธุรกิจใดๆก็ตาม เราจึงต้องศึกษาทำความเข้าใจธุรกิจและวิธีในการจัดการกับความเสี่ยงให้ดีเสียก่อน ในธุรกิจเครือข่ายเองก็เช่นกัน หากคุณไม่อยากล้มเหลวและเสียเพื่อน คุณต้องทำความเข้าใจในเรื่องธรรมชาติของธุรกิจเครือข่าย และวิธีถนอมความสัมพันธ์ไม่ให้ต้องเสียเพื่อน 3. หลายคนพอเข้าไปทำธุรกิจนี้ก็กลายพันธุ์เป็นมนุษย์เครือข่ายไปเต็มตัว ที่ต้องทำแต่ธุรกิจเครือข่ายอย่างเดียว พวกเขาจะมองทุกงานไม่ดีไปหมด ยกเว้นธุรกิจเครือข่ายที่เขาทำ เมื่อเห็นคนที่รู้จักเป็นต้องชวนทุกคน หากได้รู้จักเพื่อนใหม่ก็มักมองเป็นรายชื่อที่หวังจะชวนทำธุรกิจเพียงอย่างเดียว หากใครไม่เข้าใจก็จะโต้เถียงสุดชีวิต และกลายเป็นคนละพรรคพวกกันไปเลย ซึ่งหากคุณไม่ชอบธุรกิจนี้ ผมก็เดาว่าเพราะคุณหรือคนรอบข้างบังเอิญไปเจอมนุษย์เครือข่ายเต็มตัวเข้าแล้วครับ ซึ่งผมบอกตรงๆ ในฐานะที่ผมอยู่ในธุรกิจนี้มาหลายปีจนเข้าใจธรรมชาติของธุรกิจอย่างถ่องแท้ ผมเองเลือกปฏิบัติตัวแบบไม่ทำให้คนรอบข้างอึดอัด และเสียความรู้สึกแน่นอน แต่หากใครที่ไม่รู้สึกแอนตี้ธุรกิจเครือข่ายคงเข้าใจผม เหตุผลที่ผมเลือกทำธุรกิจเครือข่ายในตอนนั้นก็เพราะ 1. ผมต้องการประสบความสำเร็จในชีวิตให้เร็ว โดยต้องมีรายได้แบบ passive income ไม่น้อยกว่า 300,000 บาทต่อเดือนก่อนอายุ 30 ปี 2. ผมได้รู้เรื่องราวของ passive income ในปี 2545 ตอนนั้นผมยังเป็นนักศึกษา ซึ่งผมไม่มีทั้งทุนและเวลาพอที่จะเริ่มทำงานอย่างอื่น แต่ผมต้องการเริ่มต้นทันทีที่มีเป้าหมาย ผมไม่ชอบนั่งรอความพร้อม ผมเลยเลือกทำธุรกิจเครือข่าย ทั้งๆที่ไม่ชอบและไม่มีความรู้ความสามารถในการทำธุรกิจนี้มาก่อน 3. ผมไม่ต้องการทรยศความฝันตัวเอง หรือหลอกตัวเองโดยใช้เครื่องมือที่ไม่ใช่และต่อเวลาความสำเร็จไปเรื่อยๆ เมื่อผมมาทำธุรกิจเครือข่ายเส้นทางของผมจึงเป็นเช่นนี้ เส้นทางลัด step 1 เลือกทำธุรกิจเครือข่าย step 2 ใช้เงินที่หาได้จากเครือข่ายสร้างทรัพย์สินเพิ่ม step 3 ทำให้รายได้จากทรัพย์สินมากกว่ารายจ่าย step 4 อิสรภาพทางการเงินและเวลา ผลที่ได้รับคือ ทุกวันนี้ผมมีรายได้แบบ passive income รวมทุกช่องทางมากกว่า 3 ล้านบาทต่อเดือน เฉลี่ยวันละแสนกว่าบาท และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้น ผมเริ่มต้นทำธุรกิจเครือข่ายตอนยังเป็นนักศึกษาปี 4 ปี 2545 จนถึงปัจจุบันปี 2557 รวมแล้ว 11 ปี ผมนำเงินเก็บที่มีไปซื้อทรัพย์สินอย่างแรกคือคอนโดมิเนียมเพื่อเก็บค่าเช่า ผมซื้อรถ BMW C4 หลังจากที่ใช้ไปได้ 3 ปี ก็เริ่มมีกองถ่ายละครหลายๆเรื่องมาติดต่อ ขอเช่ารถของผมไปใช้ถ่ายทำละคร สร้างรายได้นับแสนบาทให้กับผม ผมมีเงินในกองทุนที่ได้ดอกเบี้ย 3-4% ซึ่งไม่มากแต่ก็ปลอดภัย และเป็นการลงทุนระยะสั้น ซึ่งมีสภาพคล่องในการนำมาใช้ในยามที่จำเป็น ผมเริ่มลงทุนในสินทรัพย์หลากหลายรูปแบบ โดยมีที่ปรึกษาทางการเงินมืออาชีพให้คำแนะนำ และแบ่งสัดส่วนการลงทุนในรูปแบบต่างๆ เช่น อสังหาริมทรัพย์ หุ้น ที่ดิน ผมมีรายได้ค่าลิขสิทธิ์จากหนังสือเล่มที่คุณอ่านอยู่ตอนนี้ แต่ผมจะภูมิใจมากกว่าเรื่องของรายได้หากหนังสือเล่มนี้ช่วยทำเงินให้คุณได้เช่นเดียวกัน จนวันนี้ผมรู้สึกว่าธุรกิจเครือข่ายก็เป็นหนึ่งในเส้นทางที่ผมคิดว่าเป็นทางลัด แต่กลับไม่ค่อยมีคนชอบ ธุรกิจนี้อาจไม่ใช่งานในฝันของใครหลายคน แต่ความฝันของใครหลายคนได้จากธุรกิจนี้ ในบทต่อไปผมขอนำเสนอความฝันของผมที่เป็นแรงขับเคลื่อนที่ทำให้มีวันนี้ รวมทั้งมีวิถีชีวิตแบบ Financial Freedom จากการมีรายได้แบบ Passive Income